เอาละครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับอ่า Genshin Impact นะครับผมเป็นปริศนาใหม่ใน เควสเนื้อเรื่องนะฮะ ซึ่งทุกคนต้องงงแน่เลยอ่านี่ผมมาทำคลิปมาให้ละ ก็เราจะเริ่มจากการเข้ามาในดันของวันถัดมานะครับผม ซึ่งจะไม่ใช่อยู่ในวันแรกนะฮะ เป็นวันถัดมาเนาะ มันเปิดช่วงตีสามครับผม และเวลาที่ผมอัดตอนนี้คือตีสามครึ่งนะฮะ ก็โอเค <coughs> เราจะมาผ่านดันนี้ไปด้วยกันนะครับผม ซึ่งรายละเอียดแรกที่เราอ่านก็คือมันจะให้เราเหยียบตัวอักษรอ่าลักษณะเหมือนกันนะครับผม อ่าผมก็ทำการอ่าอ่านสักพักหนึ่งแล้วก็ทำการปิดช่องไป แล้วก็เดินมองครับผมอ่าอย่างแรกผมก็ทำการงงๆอยู่นะฮะเพราะว่าจะทำยังไงดี โอเคผมก็เลยลองจุดๆดูนะผมผมจำสัญลักษณ์ไว้นะ มันเป็นรูปเหมือนตีศูนย์สองอันนะผมแต่เป็นสลับด้านนะผมจำไว้แบบนี้ ผมก็ทำการกดเข้าไปที่นี้ครับผมอ่าทำการวาร์ปไป ซึ่งมันค่อนข้างจะแบบ อ่าประมาณแบบ งงงวยๆหน่อยนะฮะ ว่าอ่ามันค่อนข้างมึนๆหัวหน่อยโอเคผมก็มองรูปตีสวนที่ผมมองนะเห็นไหม พยายามอย่าเหยียบอันอื่นนะครับผมเดี๋ยวมันจะ fail นะผมก็ไม่เคยว่ารู้นะว่ามัน fail จะเป็นยังไง อ่าผมก็เดินเดินหาสักพักหนึ่งครับผมว่ามันยังไงกันแน่นะ ก็ช่วงนี้ก็ช่วยทนดูไปนิดหนึ่งครับผมผมไม่ได้ตัดเท่าไหร่นะฮะก็ อ่าผมมาเจอนี่อ่ะตีศูนย์นี่ใช่ไหมอ่ะเหยียบเข้าไปสามอันนะครับผม เดี๋ยวผมพยายามหลบเลี่ยงไม่ให้โดนนะครับผมอ่ะพอเหยียบเสร็จปั๊บมันจะมี monster มาต้อนรับเรา มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม
騒乱の憩い。裁きの雷、律令直。
โอเค ในส่วนแรกก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอในส่วนที่สองกันเลย
ここより寂滅の時。
โอเคครับผม อ่า หลังจากที่เราทำเมื่อกี้เสร็จไปนะ เราตีอสูรเสร็จ จริงๆเราสามารถจบที่จุดนั้นได้เลยในในตรงนั้นนะ มันจะมีอ่า บางอย่างให้ทำเพิ่มขึ้นมาอีก แต่ผมจะยังไม่พูดถึงนะครับผม เพราะว่าผมขอทำอ่า ขอให้ดูตามคลิปผมไปก่อนฮะ แล้วค่อยทำอีกแบบหนึ่งทีเดียวเลย แล้วก็มาจุดที่สองครับผม ซึ่งรูปตัวนี้มันจะเป็นรูปเหมือนตัว A สองตัวนะฮะ เราก็เหยียบให้มันแม่นๆนะครับผม อ่า ในจุดนี้นะฮะ ก็จะเหยียบไปเลย
戦っているようだ。
เนี่ยเหยียบไปเลย
一体誰が？
ก็เหมือนเดิมครับผม พอเราเหยียบเสร็จอ่าพอยืนยันด้วยการที่ monster ออกมานะผม แล้วก็ทำการเคลียร์ monster นะฮะ อ่า
律令
เคลียร์ให้มันเสร็จครับผม แล้วก็
呪言直
อ่า เมื่อเราอ่าทำการเคลียร์
有限なる来
monster เสร็จนะฮะ
や
อ่า มันก็จะพาเรามองไปถึง อ่า เพดานข้างบนเหมือนเดิม อ่า ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็พูดแล้วนะฮะว่าเราจะดูแบบนี้ไปทีละจุดนะครับผม เราจะยังไม่ข้ามขั้นนะฮะ เดี๋ยวทุกคนจะงง โอเคครับผม เราไปดูจุดต่อไปกันเลย โอเคครับผมจุดที่สามนะฮะก็จะกลายเป็นอ่าผมจำด้วยคำว่าเป็นอ่าผมอาจจำผมจำเป็นรูปหน้ายักษ์แล้วกันนะฮะ ผมจะมีจินตนาการในหัวนะคุณจะจำยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็ประมาณหน้าประมาณนี้นะฮะเนี่ยเป็นเหมือนหน้ายักษ์ไม่ก็อ่า หมวกเกาะครับผมเนี่ยผมจำไว้เนี่ยเห็นไหม เหยียบเข้าไปแล้วจะมีอีก สองจุดจุดสองจุดนี่นะฮะเนี่ยแล้วก็พยายามจำภาพไว้นะฮะ แล้วก็เหยียบให้หมดอ่าเมื่อเราเหยียบครบแล้วเหยียบเหยียบอย่างถูกต้องนะฮะอ่าสิ่งที่การันตีว่าเหยียบถูกก็คืออ่า monster ออกมาเช่นเคยก็เราทำการเคลียร์ monster ครับผม และเราจะไปเจอกันในจุดต่อๆออกไปนะฮะก็เป็นจุดที่สี่เนาะ
無我の境地。や、
โอเคครับผมเราถึงจุดที่สี่นะอ่าผมใช้จินตนาการว่าเป็นคนแก่ถือไม้เท้านะครับผมก็ทำให้จำง่ายขึ้นนะฮะ ก็เนี่ยผมก็ดูเนี่ยคนแก่ถือไม้เท้าคนแก่ถือไม้เท้าครับผมซึ่งมันเป็นอักษรอะไรผมไม่รู้นะฮะแต่ผมจำงี้อันนี้ผมก็ต้องอ่าเรียบๆนิดนึงอย่าไปเหยียบโดนนะฮะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันขนาดไหนแล้วผมค่อนข้างระวังนิดนึงไม่อยากทำใหม่นะฮะโอเคเราเทคเดียวผ่านไปเลย โอเคก็เหยียบนี้อีกนึงโอเคผมผ่านก็จะมีอ่ามอนมาตัวหนึ่งนะฮะ
直、
ซึ่งก็จะเป็นอ่ามอนตัวท้ายแล้วก็เป็นแบบที่ที่ท้ายที่ต้องทำครับผมเพราะเราทำแค่สี่ที่นะฮะ
呪言、直。
ก็ดูเลยครับผมก็เนี่ยเราฆ่าไป
振動の権限、呪言、
เอียงเอียงฟ้าผ่าไปนะครับผมก็รออ่าให้เขาตายนะ
律令。
อ่า เราก็จะมาดูในจุดนี้เลยครับผม ก็โอเค หลังจากที่เราทำเสร็จหมดทุกอย่างนะฮะอ่าตอนนี้ผมก็กำลังงงนะผมว่าจะทำยังไงต่อนะฮะ ซึ่งก็จะมีการลองผิดลองถูกนะครับผมผมก็ทำการวาร์ปกลับไปที่ตรงกลางนะฮะ เนี่ยโอ้ดูแล้วจะอ้วกแตกแทนเลยเนี่ย <coughs> โอเคครับผมแล้วเราก็จะมาอ่าผมมาดูตรงกลางนะฮะ แล้วผมก็งงว่าจะทำยังไงต่อทีนี้ผมก็ อาจจะวาร์ปไปหาข้างครับผมซึ่งกลไกมันให้ง่ายๆคือให้เราอ่า เดินเข้าไปหาในที่ที่แสงแสงส่องนะผมหรือที่ที่มีแกนเนี่ยมีแท่งแท่งอ่าเขาเรียกคบเพลิงหรือทอชอะไรที่มันคู่อย่างนี้นะฮะ ให้เราเดินไปใกล้ๆนะครับผมอ่าซึ่งตอนนี้ผมยังจะเดินเดินไม่เป็นอยู่นะฮะ อ่าเดี๋ยวก็ขอเวลาทดทดไปหนึ่งครับผมไม่สองเกงในนะ <coughs> โอเคผมยังสุ่มหาอยู่นะครับว่ามันไปตรงกลางหรือเปล่า ซึ่งในส่วนนี้อ่าก็ช่วยทนดูนิดนึงนะฮะผมผมไม่อยากตัดเดี๋ยวมันจะบึ้บๆนะฮะเดี๋ยวจะกลายเป็นงงเลยเพราะ quest ค่อนข้างซับซ้อนนะฮะมันทำให้งงเลย นะทนฟังผมไปนิดนึงนะฮะผมก็จะพยายามพูดกำกับอ่าเตือนสติทุกคนไว้ไม่ให้เบลอนะครับผมก็ผมหาทางนะหาทางทำแต่ผมก็เริ่ม get ขึ้นมานิดนึงแล้วผมว่าเออมันมีแท่งเสาสองอันเนาะ อ่าทีนี้ผมก็ทำการ warp ไปนะครับผม warp ไปแล้วก็ อ่า ทุกที่ที่มีแท่งเสาแบบนี้นะฮะมันจะมีแค่สี่ที่เท่านั้น อ่าผมตียังไงก็ไม่ติดนะครับผมผมเลยเดินใกล้ๆเอ้าใช้งานได้โอเคครับผมนี่คือการทำของมันนะฮะให้เราขยับเลเซอร์ อ่าให้ตรงกับอักษรสีเขียวนะครับผม อ่าในตอนแรกผมจะยังไม่เข้าใจนะฮะยังไม่ get เพราะว่ามันไม่มีอะไรบอกนะฮะผมก็ขอจั่วหัวไปก่อน ผมก็ผมขยับแสงมาใส่นี่ก็ไม่มีอะไรนะฮะก็เฉยๆทีนี้ หลังจากนี้ผมจะขยับลำแสงตัวนี้เนี่ยมาชนอักษรจีนครับผม อ่าอักษรจีน ที่มีนะฮะ ก็ ดูกันเลยครับผมว่ามันเป็นยังไงนะ เห็นไหมเนี่ยผมผมเริ่มเก็ตละโอเคผมลองหันดูนะ ถ้ามันเรืองแสงแสดงว่ามันใช่นะครับผมโอเคผมเรืองแสงปั๊บผมเก็ตแล้วก็อ๋อทันทีเลย โอเคครับผมแล้วก็ทำการกด อี เอส ซี ออกไปนะฮะเมื่อเราทำเสร็จแล้ว แล้วก็มาทำอีกอันหนึ่งข้างๆครับผมเนี่ยหลักการก็จะเป็นอย่างนี้ทุกอันครับผมอันไหนใกล้ไหนไกลก็พยายามดูระยะนะฮะอย่างอันแรกนี่ผมก็ได้แก้เลยนะฮะอ่าโอเคผมก็ทำการกด อี ซี ออกไปเมื่อเสร็จแล้ว อ่า กด Q กับ E เพื่อทำการหมุนซ้ายหมุนขวานะครับผมอ่ะแล้วแต่ว่าคุณจะหันไปทางไหนนะฮะแบบนี้นี่คือเสร็จหนึ่งที่ เมื่อเสร็จที่อาตาสัญลักษณ์สีเขียวจะทำการเรืองแสง แล้วเราก็จะทำอย่างนี้ ต่อไปเรื่อยๆครับผม ทีนี้เราจะไปจุดต่อไปครับผมอ่าเรา อ่ามันจะอยู่ข้างๆกันเนี่ยฮะแล้วก็หมุนไปทีละโซนทีละโซนนะฮะ อ่าแล้วก็ทำการใช้วิธีเดิมเลยคือการส่องแสงครับผมอ่า ในส่วนนี้ผมนึกว่าผมเซียนนะฮะแต่จริงๆแล้วผมก็โชว์ไก่เหมือนรอบแรกนะฮะจริงๆมันต้องเป็นไอ้นี่คู่ไอ้ไอ้นี่ขยับมาทางซ้ายสุดนะครับผม และไอ้ที่แสงไกลๆนี่คืออยู่ทางขวาสุดเลย แต่ผมก็เป็นเป็นการลองทำแบบจริงๆจังเนาะก็แบบมันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างครับผมโอเคเราก็จะดูไปพร้อมๆกันนะฮะผมก็พยายามพูดเพื่อกำกับผู้คนนะผมเพื่อไม่ให้งงนะ ผมจะพยายามพูดไว้นะ ก็โอเคเราดูกันไปเงียบๆนะฮะสักพักหนึ่ง อ่า ปั๊บพอมันเรืองแสงปั๊บเราก็กด อี ซี ออกแล้วกลับมาแก้ครับผมจริงๆไม่ต้องแก้นะฮะถ้าดูผมแล้วก็คือทำให้มันถูกตั้งแต่แรกเลย ไม่ต้องบอกก๊อปถึงขั้นแบบทำผิดด้วยกันนะ <laughs> นั่นก็ไม่ทีผมเสียเวลาเฉย เห็นไหมฮะก็จะเป็นทางด้านอักษรสีส้มเรืองแสงนะครับผม ซึ่งต้องขออภัยช่วงแรกที่ผมไม่ได้พูดเลยนะฮะเพราะว่าไม่อยากให้ฟังเยอะนะฮะให้มันพูดแค่เนื้อๆก็พอแล้วก็ว่าไปที่นึงทีนี้ โอเค อ่าละแล้วก็ใช้วิธีเดิมนะครับผม ถ้าเป็นอย่างนี้คือแสดงว่าผมวาร์ปมาผิดที่ฮะ เพราะว่าผมสับสนซ้ายขวานะฮะ มันดูงงนะ แสดงว่าไอ้ที่เมื่อกี้ผมทำไปแล้ว มันเลยกดใช้ไม่ได้นะครับผม ก็ต้องไปที่ต่อไป อ่า ก็มีสับสนกันบ้างเป็นปกตินะครับผม ซึ่ง อ่า ทุกที่ก็ทำกันแบบนี้นะฮะ แล้ว อ่า เราก็ทำมาถึงจุดที่สามแล้วเนาะ ก็อันนี้ก็น่าจะง่ายนะ ผมไม่น่าพลาดแล้วมั้งผมว่า น่าจะ professional แล้วนะฮะ โอเค บางอันนี้ผมอาจจะหมุนพลาดหมุนเกินนะ ในไอ้นี่ผมจะไม่รู้จะอ้อมเยอะทำไมวะเนี่ย โอเค อ่า โอเคครับผม นี่จุดที่สามก็ผ่านไปละ ตัวสอดสีฟ้าก็ทำการเรืองแสงทันทีเมื่อเราทำถูกต้อง อ่า นะครับผม ก็ทำการวาร์ปเข้ามาฮะ อ่า วาร์ปเข้ามาในอีกจุดสุดท้ายเรา ก็นี่เลย แล้วก็ทำการกดครับผม อ่า นี่คือจุดสุดท้ายนะฮะ นี่ไม่รู้ผมจะหมุนอ้อมโลกทำไมนะ จริงๆมันแทบจะ มันตั้งมาให้เราแล้วอะ แต่เราไปหมุนให้มันจะเยอะเกินเนี่ย โอเคฮะ ก็เนี่ยฮะ ตามแสงสีม่วงเลย โอเคครับผม อ่า แล้วก็อย่างนี้เลย โอเค นี่เป็นอันเสร็จทุกอย่างครับผม ทีนี้ก็ อ่า ลำแสงมันจะส่องนะฮะ อ่า ลำแสงมันจะรวมเหมือนรวมพลังแล้วก็ยิงไปเปิดทางบางที่อยู่ตรงข้ามกับศิลาพวกนี้นะฮะ นี่เลยทีนี้ก็จะเปิดนะครับผม เห็นไหม แล้วให้เราไปที่หินศิลานี้ครับผม เพื่อทำการเดิน quest ต่อนะฮะ
光は
ซึ่งจะมีอะไรอีกข้างหน้าอีกไหมอันนี้ผมไม่ทราบนะครับผม
もう片方の土台を指しているみたいだ。
อ่า เดี๋ยวจะดูในคลิปต่อๆไปเนาะ
行ってみようぜ。
ทำคลิปแยกก็พอ แค่เฉพาะคลิปนี้ก็ยาวถึงสิบนาทีแล้วนะฮะ ไม่อยากให้ดูเยอะนะฮะ เดี๋ยวมันจะงง แล้วก็ อ่า คนที่ฟังผมก็พยายามอย่างงงมากนะฮะ งงก็ดูย้อนดูใหม่นะผมค่อยๆไปนะฮะ หลักการมันไม่ได้ยากอะไร โอเคครับผม
地面が
อ่า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะ
あの、ショーってあんちゃんが下にいんじゃねえか？
อ่า กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปต่อไปและรับอ่าการแจ้งเตือน
待って、何か起き、これは。
stream ครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้
うん。小さな裂け目の。
สวัสดีครับ
ま、生身の人間が入ってるわけねえよな。はっはっはあ。
降魔大聖？
ショー？ショーなのか？
おいおい、びっ。
あれ？これって、ま。
降魔大聖、私たちの声は聞こえるか？
おい、あんちゃん、しっかりしろ。
反応がない。そんな。
お前たち。
喋った！
おお。
オイラたち、音を頼りにずっとお前のこと探してたんだ。
影。
しかし、なんつう偶然だ。あんちゃんが。
偶然だと何か妙だ。この秘境は異常だ。
急いで合流した方がいいわね。降魔大聖、一体何が起きたんだ？
いや、それよりもお前らの身の安全を優先しろ。
一体どこに行ったんだ？
この近くで探索できるところとなると、おそらくこの。
まさか怪我人に警告されるとはな。で、この穴の中に秘密が隠されてんだよな。心配すんなよ、あんちゃん。この
親分、一人で突っ走るのはやめてくれ。
心配無用、俺様は無敵。
どうやら穴はかなり深い。